สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว มิถุนายน หกห้า พารวย ราศีไหนบ้าง ลาภมาฟ้าเปิด คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงการเงินโชคลาภในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันค่ะ เป็นคำทำนายดวงการเงินแบบชุดใหญ่เต็มๆ ลองดูนะคะว่าช่วงนี้เดือนนี้ของเรามีดวงโชคลาภกันบ้างหรือเปล่าค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมค่ะ การเงินของชาวราศีเมษโดดเด่นดี หมุนเงินคล่องขึ้น อาจมีเกณฑ์ที่ต้องใช้จ่ายเยอะอยู่บ้าง แต่ก็ไม่เป็นปัญหาใหญ่สำหรับชาวราศีเมษนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีพฤษภค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะคะ การเงินของชาวราศีพฤษภราบรื่นดี หมุนเงินคล่องสบายมือ แถมยังมีเกณฑ์จะได้เงินคืนจากลูกหนี้อีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีเมถุนนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ การเงินของชาวราศีเมถุนไม่ค่อยสู้ดีนะคะ ควรออมเงินให้ดีๆ และก็ต้องระวังในการหมุนเงินออกจ่ายไม่ทัน รวมทั้งให้หลีกเลี่ยงการลงทุนในช่วงนี้ด้วยค่ะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ การเงินของชาวราศีกรกฎสภาพคล่องจะค่อยๆดีขึ้น เพราะว่ามีคนคอยช่วยเหลืออยู่ รวมถึงมีบุญเก่าที่คอยสนับสนุนอยู่ไกลๆอีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ การเงินของชาวราศีสิงห์ สภาพคล่องทางการเงินดูนิ่ง ไม่ได้โดดเด่น แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นติดขัดอะไรนะคะ หรือว่าจะเป็นปัญหาใหญ่ๆเนี่ยก็ยังไม่มีนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีกัน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมค่ะ การเงินของชาวราศีกันมั่นคงดีนะคะ การเงินหมุนคล่องสบายมือกว่าช่วงที่ผ่านมา รวมถึงอาจได้กำไรเล็กๆ จากการลงทุนมาเสริมอีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีตุล หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ การเงินของชาวราศีตุลมั่นคง มั่งคั่ง สภาพเงินคล่องดีงาม จะหยิบจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองในช่วงนี้ค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ การเงินของชาวราศีพิจิกมั่นคงดี หมุนเงินคล่องสบายมือ รวมถึงมีเกณฑ์ได้กำไรจากการลงทุน และอาจมีโชคลาภลอยอีกด้วยนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมค่ะ การเงินของชาวราศีธนูดีขึ้น การเงินพอหมุนไปได้ แต่ให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายที่มักจะมือเติบแล้วก็หน้าใหญ่จนเกินไปนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีมังกรค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ การเงินของชาวราศีมังกร สภาพคล่องการเงินดีขึ้น หยิบจ่ายใช้สอยสบายมือ มีเกณฑ์ได้เงินที่มากขึ้น จากผลประกอบการและการงานด้วยนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีกุมค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมค่ะ การเงินของชาวราศีกุม ควรดูแลเรื่องการใช้จ่ายเงินเข้าเงินออกให้ดีๆ แล้วก็ให้ระวังเรื่องหมุนเงินไม่ทัน อาจเป็นปัญหาไปถึงอนาคตได้เลยนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนค่ะ การเงินของชาวราศีมีนดีมาก ถึงขั้นนับแบงค์นับเงินจนเมื่อยมือกันเลยทีเดียว แต่ก็ใช้จ่ายเก่งใช่ย่อยนะคะ แต่ถึงยังไงก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่โตอะไรค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง ลาภมาฟ้าเปิดในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ